สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diy by yong คลิปนี้ก็ มี งาน Diy ฝากเช่นเคยครับในคลิปนี้จะพามาซ่อมหลอดไฟ led แบบนี้ครับ หลายบ้านคงจะเคยใช้นะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งเปิดไม่ติด ซื้อเปลี่ยนใหม่โยนทิ้งให้เป็นขยะเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีวิธีซ่อมแบบง่ายๆครับ ง่ายจริงๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากช anel ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเดี๋ยวลองดูอาการก็คือ ไฟเข้าแต่ไม่ติด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเดี๋ยวแกะดูข้างในเลยครับ มันมีหลอดไหนขาด วิธีแกะก็ลองลองบิดดูก่อนครับเพราะว่ามันเป็น กาวติดรอบ ตรงนี้ รอบหลอดลองบิดบิดดูบิดบิดค่อยๆงัดดูถ้ามันออกก็ไม่ต้องหาอะไรเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมครับ ออกง่ายๆครับ รู้สึกจะหลอดจะขาดเห็นรอย จุดดำๆอยู่ตรงนี้หลอดหนึ่งเดี๋ยว ลองดูครับ ลองเอาสายไฟจิ้มเข้าหากันดู ว่า ใช่หลอดนี้ไหมที่มันขาดถ้าขาดก็ไฟก็จะติด นี่ครับวิธีเช็คไฟก็ งอไฟงอสายไฟเนี่ยเข้าหากันแบบนี้แล้วจิ้มดู เดี๋ยวผมจิ้มตัวนี้ครับตัวที่มันมีรอยจุดดำๆเนี่ยมันขาด นี่ติดแล้วครับ นี่ครับหลอดนี้น่าจะขาดครับเพราะผมเอาไฟไฟจี้ใส่กันนี้คือติดเลย นี่ครับ เห็นไหม อาจจะแสบตาหน่อย นะเดี๋ยวเรามาเริ่มซ่อมกันเลย เดี๋ยวก่อนเริ่มครับปิดไฟก่อนนะ หมุนหลอดออก วิธีซ่อมก็ง่ายๆครับ แผงยา หลายคนงงว่าแผงยามาทำอะไร เห็นไหมครับด้านหลังแผงยาจะ มีฟอยล์เราจะใช้ฟอยล์ตัวนี้ครับ เป็นตัวเชื่อมไฟเข้าหากัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยครับ เริ่มแรกก็ งัด เอา หลอดที่มันขาดเนี่ยออกก่อนให้มันเห็น ขั้วทั้งสองข้าง นี่ครับขูดขูดเข้าไป แล้วก็ เอาเศษฟอยล์หลังแผงยานะครับ ปรับให้มัน เล็กๆ พอดีขนาดขั้วไฟนะ หลายบ้านคงจะมีนะครับแผงยา นี่ครับเดี๋ยวตัดให้มันพอดีพอดีกัน ขั้วไฟหน่อย ได้ครับหยอดกาวเข้ามา เดี๋ยวฟอยล์จะดิ้นได้ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะติดไหม นี่เป็นไงครับติดแล้วครับ ไฟติดแล้วครับเห็นไหมครับ สว่างเลยสว่างเหมือนเดิมครับ เหมือนหลอดใหม่ พอฟอยล์ตัวนี้มามีหน้าที่เป็นสะพานไฟให้ ไฟมันเชื่อมหากันหลอดที่มันขาดเนี่ย แล้วไฟมันก็จะติด เดี๋ยวเราครอบไฟ ลองเปิดดูครับถอดอันนี้ออกมันแสบตาเปิดเห็นกับสว่างครับ นี่ เป็นไงครับใช้ได้เหมือนเดิม ถ้าใครมีหลอดเก่าๆที่เสียแล้วอยากจะลองทำดูก็ทำตามได้นะครับ นี่ครับใช้แค่ แผงยา ง่ายๆครับ เห็นครับ ใช้ได้ปกติเหมือนเดิมถ้าใครไม่อยากทำก็ซื้อใหม่ไม่ว่ากัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ นี่สว่างเลย ไม่ต้องซื้อใหม่ละ